สถานีตำรวจภูธรเกาะสมุย จัดพิธีทำบุญวันตำรวจ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้อดีตข้าราชการตำรวจ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณลานกิจกรรมหน้าสถานีตำรวจภูธรเกาะสมุย พันตำรวจเอกไกรฤกษ์ งามศรีอ่อน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเกาะสมุย พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจ และคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ สถานีตำรวจภูธรเกาะสมุย โดยนายวิโรจน์จันทอง ประธานกตตร สถานีตำรวจภูธรเกาะสมุย ได้ร่วมงานวันตำรวจ ซึ่งได้จัดพิธีสงฆ์เพื่อร่วมกันอุทิศส่วนกุศลให้กับอดีตข้าราชการตำรวจที่ล่วงลับไปแล้ว รวมถึงเพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับข้าราชการตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่ สำหรับการจัดงานวันตำรวจเนื่องด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้กำหนดให้วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมของทุกปี เป็นวันสถาปนาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ วันตำรวจเป็นวันแห่งเกียรติยศและศักดิ์ศรี ที่ข้าราชการตำรวจหรือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทุกนาย ควรระลึกถึงภารกิจหน้าที่อันยิ่งใหญ่และทรงเกียรติ และความภาคภูมิใจในเกียรติยศศักดิ์ศรี และภารกิจหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ตลอดจนให้พึงระลึกถึงคุณงามความดี ชื่อเสียง เกียรติภูมิของข้าราชการตำรวจ ที่ได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติ และเพื่อให้ประชาชนเชื่อมั่น และศรัทธาต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเกาะสมุย สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย